บทก่อนหนาวใจไร้เจ้าโดยนายฮ้อยพเนจร ลมวีวีพัดใบเข่าหอดย่ำหนาวห่วงเข่ากองเดือนสิบเอ็ดสายลมค้องเดือนสิบสองสายลมเจ้าเหมันเข่าเปลี่ยนวัดสาหอดย่ำฝนสิสังฝ่าถึงเวลาสิได้ห่างสังหรณ์เหตุบอกเป็นล่างคือจังนางสิห่างอายสัญญาไว้บ่อวยมาสังบ่คือฝนฝ่าปีนาอวยขึ้นกลับบ่แม่นไล่ล่าลับหอดวางกลับขึ้นโค้งยังตกลงสลมผืนธรณีให้ดินเปียกอัศนีเหียกเอื่นก็ยังห้องส่งสนองอยู่เด้อบัดว่าน้องสังมาทองทางเพิ่นคือห่างเหินลืมข้าวปล่อยปีหนาวได้ดูสังบ่รู้ตนนาขึ้นกลับมาพ่อให้อุ่นพ่อได้สู้นขิ้งเจ้าจ่าเว้าอยู่บ่อนนอนแน่หนอหากนึกย้อนตั้งแต่ก่อนเข้าหลังตั้งแต่ยังบ่หนีไก่สังกะเสมใจแท้ผืนผ้าแพร่พ่อเคียนความพ่อปั่นน่วมผืนบักนุนยังได้สู้นขิ้งเจ้าคือสุกเจ้าอุ่นกะใจเหยียดแขนให้หนุนแท่นหมอนอ่อนอุ่นเจ้ากะหนุนทรงแยมอายหอมแก้มก่อนนอนนั่นนาเจ้ายังอ่อยออดอ่อนขอกลับก่อนย่านผีจักว่ามีอยู่ใสพี่ปอบใจพะนั่งเจ้าบัดว่าหนาวปีนี้สังบ่มีคือเก่ามาหนาวใจไล่เจ้านอนเศร้าอยู่ผู้เดียวแท้นอนางเอ๋ย